สวัสดีค่ะ ก็ขอแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ Stang Tari นะคะ โอ้ยวันนี้ทุกคนน่ารักมากเลยไหนมีใครเป็นคน Khonkaen ไหมคะ โอ้หลายคนมากเลย อันนี้เรียนอยู่มหาลัยไหมคะ อยู่มหาลัยมีเด็กนักเรียนด้วยมีน้องๆด้วย วันนี้มีหลายกลุ่มเลยขอบคุณที่มาหากันนะคะ แล้วก็ขอบคุณป้ายไฟด้วย มีคนชูป้ายไฟด้วยขอบคุณมากเลยนะคะ เนี่ยเมื่อกี้ใครยกมือนะคะ ที่บอกว่าเป็นคนพื้นที่เลย วันนี้มีคำถามมาถาม อ่าเรียก <laughs> รีบยกลงเลยเหรอ <laughs> อยากจะถามว่าที่นี่มีของกินอะไรอร่อยๆบ้างคะ อะไรนะ ส้มตำเหรอ จริงเหรอส้มตำอะไรอร่อยคะ อ่ามีมีอย่างอื่นอีกไหมคะ นอกจาก นอกจากส้มตำอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา โอ้โหมีแต่อะไรแบบน่าทานนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ที่ทุกคนพูดมาน่ะ สิ่งที่น่าทานที่สุดอ่ะ หนูเอง โอเค หนูขอโทษ หนูขอโทษ <laughs> โอเค โอเค ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว เดี๋ยวทุกคนจะแบบ กลัว <laughs> เดี๋ยวทุกคนจะตกใจ ถ้างั้นไปฟังเพลงต่อไปกันเลยค่ะ ไม่เล่นดีค่ะ